กว่าจะมาเป็นอาจารย์โอดะวันพีชอาจารย์ผ่านอะไรมาบ้าง มารู้จักระดับตำนานกัน ย้อนกลับไปสมัยเป็นเด็กชาย เออิจิโร่โอดะได้แรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเขียนมังงะมาจากเรื่องดราก้อนบอลซึ่งอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ไปว่า หากไม่มีดราก้อนบอลก็คงไม่มีวันพีชเลยนะ เออ ว่าแต่ใครทันดูช่อง9การ์ตูนบ้างปะฉันหาพวกก่อน <laughs> แล้วทุกคนคิดว่าอาจารย์เริ่มเขียนมังงะตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ ให้ทาย ติ๊กตอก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 ม.2 จ้า ช่วงปี 1992 ตอนที่อาจารย์อายุได้เพียง 17 ปี อาจารย์ได้ใช้เวลากว่า 4 เดือน เขียนการ์ตูนรวมเรื่องสั้น ซึ่งเป็นต้นแบบของเรื่องวันพีซก็คือเรื่องวันเต็ดนั่นเอง มีใครเคยอ่านปะลองเม้นมาหน่อยนะ เออ หรือจะให้ป้ายยาก็บอกได้นะจ๊ะ แล้วตอนเขียนเรื่องวันเต็ดเสร็จอาจารย์ก็ส่งประกวดในงานที่สำนักพิมพ์ชูเอชะจัดขึ้นนะ แล้วก็ได้รางวัลด้วยนี่เอง แล้วพอหลังจากนั้นในช่วงปี 1994 ถึง 1997 เนี่ย อาจารย์ก็ถึงกับ